ฮิซบุลเลาะห์ไม่คุกเข่าให้สหรัฐอิสราเอล ลั่นใครคิดปลดอาวุธ รบเป็นรบ เลบานอนส่อเค้าวุ่นนะคะ หลังสหรัฐบีบรัฐบาลเบรุตให้เร่งปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์เร็วขึ้น ชีคนาเอม กาเซม เลขาธิการฮิซบุลเลาะห์แห่งเลบานอน ออกมายืนยันบทบาทของกลุ่มต่อต้านในการปกป้องเลบานอน และปฏิเสธการปลดอาวุธ และเตือนเกี่ยวกับการแทรกแซงของสหรัฐต่อเลบานอน ทั้งยังเตือนให้รัฐบาลเลบานอนทำหน้าที่ในการทวงคืนอธิปไตยของชาติ ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์เอาใจสหรัฐ พูดแรงนะคะ ก่อนหน้านี้ยังไว้ไมตรีกัน เมื่อรัฐบาลประกาศแบบนี้ สหรัฐตัวแทนของสหรัฐก็ประกาศชัดเจนว่าจะเลื่อนเวลา บีบให้รัฐบาลกดดันยึดอาวุธฮิซบุลเลาะห์ เรื่องก็เลยแรงขึ้นทุกที เลขาธิการฮิซบุลเลาะห์กล่าว ระหว่างสุนทรพจน์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ว่าการตัดสินใจของรัฐบาลเลบานอนเป็นบาปและขัดต่อกฎบัตรของรัฐเลบานอน กฎบัตรรัฐเลบานอนได้อนุญาตให้ฮิซบุลเลาะห์ซึ่งเป็นพรรคการเมืองในเลบานอนจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และที่สำคัญมติของคณะรัฐบาลออกมาแล้วยังต้องเสนอรัฐสภานะคะ ออกเป็นกฎหมาย แต่เสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภาก็เป็นสายนิยมโปรตะวันตก สายฮิซบุลเลาะห์และก็พันธมิตรเนี่ยไม่ถึงครึ่ง ฉะนั้นโอกาสที่จะออกมาเป็นกฎหมายเป็นไปได้ ดังนั้นฮิซบุลเลาะห์ต่อต้านเต็มขั้นก่อนที่จะออกเป็นกฎหมายด้วย กาเซมถามรัฐบาลว่าคุณคาดหวังให้ระวังอาวุธหลังจากต้องเสียสละนักรบและผู้บัญชาการระดับสูงไปถึง ห้าพัน นายหรือฮิซบุลเลาะห์จะไม่ยอมมอบอาวุธหรือยอมให้อิสราเอลปฏิบัติการอย่างเสรีย่ำยีประชาชนเลบานอนและนักรบต่อต้านตามอำเภอใจ หากรัฐบาลไม่ถอนการตัดสินใจ รัฐบาลก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่น่าเชื่อถือในการปกป้องอำนาจอธิปไตยของประเทศชาติ ผู้นำฮิซบุลเลาะห์เรียกร้องให้ทางการจัดให้มีการเจรจาฟื้นฟูอำนาจอธิปไตย จัดหาอาวุธให้กองทัพเลบานอน และจัดทำยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ใช่เอออวยตามคำสั่งของสหรัฐ โดยที่ไม่ติดอาวุธให้ตัวเองเลย เมื่อพูดถึงบทบาทของกองทหารแล้ว กาเซมยังบอกว่ากองทัพหลักของเลบานอนมีหน้าที่ในการปกป้องมาตุภูมิ และกองกำลังต่อต้าน ยังคงเป็นกองกำลังสนับสนุนที่สำคัญทำหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วเขายืนกรานว่าการต่อต้านเป็นทางเลือกเดียวที่จะไม่ยอมจำนนและยังคงยืนหยัดเป็นโล่ปกป้องอธิปไตยของเลบานอนป้องกันอิสราเอลรุกรานผู้นำฮิซบุลเลาะห์ระลึกว่าเลบานอนสามารถป้องปรามอิสราเอลได้นานถึง สิบเจ็ด ปี นี่คือผลงานของฮิซบุลเลาะห์ในอดีตนะคะ ทั้งกำลังพลของกลุ่มต่อต้านทั้งประชาชนและการต่อต้านที่ประสานกันเป็นหนึ่งเดียว เขาเสริมว่าหากปราศจากการต่อต้าน อิสราเอล รุกและยึดไปถึงเบรุตไปนานแล้ว เหมือนกับที่กำลังยึดไปถึงดามัสกัสที่ซีเรีย กาเซมสังเกตว่าอิสราเอลไม่สามารถรุกคืบณเวลานี้เกินเนินเขาห้าแห่งที่ยึดครองไว้ทางตอนใต้ของเลบานอน ล่าสุดนี้อิสราเอลปักหลักอยู่ไม่ยอมถอยรัฐบาลเลบานอนก็เฉยชาไม่กล้าเพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์สู้เขาไม่ได้แต่ไม่ยอมเปิดทางฮิซบุลเลาะห์ตอบโต้วันนี้อิสราเอลปักหมุดไปแล้ว ห้าแห่งนะคะเนินเขาเพียงแต่ว่ายังยึดไม่หมดทั้งพื้นที่เท่านั้นเนื่องจากกองกำลังต่อต้านก็ยังอยู่ในนั้นอยู่แบบ เงียบอยู่แบบไม่เปิดเผยว่ามีใครบ้างอิสราเอลอาจจะทำลายหรือยึดครองพื้นที่ได้แต่ เราจะเผชิญหน้ามันในเชิงป้องกันและต่อต้านเพื่อไม่ให้มันบรรลุเป้าหมายเขาพูดชัดเจนค่ะถ้าอิสราเอลจะทำ ฮิซบุลเลาะห์ก็จะลุยตอบโต้วันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองที่คณะรัฐมนตรีเลบานอนอนุมัติมติจำกัดการครอบครองอาวุธรวมถึงอาวุธของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ด้วยมันก็เน้นที่ปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์นั่นแหละมอบหมายให้กองทัพจัดทำแผนดำเนินการตามมาตรการนี้ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่แรกว่าสหรัฐเรียกร้องภายในสิ้นเดือนนี้เลบานอนบอกทำไม่ได้จะต้องมีขั้นตอนนู่นนี้ยืดไปสิ้นปีเพราะไม่กล้าเผชิญหน้าโดยตรงกับฮิซบุลเลาะห์กระแสนิยมฮิซบุลเลาะห์ก็สูงขึ้นด้วยกลุ่มฮิซบุลเลาะห์คัดค้านมติดังกล่าวรัฐมนตรีสายฮิซบุลเลาะห์และแนวร่วมมา walk out นะคะแต่ก็ยังสู้เสียงส่วนใหญ่ของพวกเขาไม่ได้เตือนว่าความเสี่ยงต่อการก่อให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศมันจะก่อผลร้ายต่อเลบานอนเองสองวันต่อมารัฐบาลก็ได้ให้การรับรองข้อเสนอที่สหรัฐสนับสนุนมุ่งเป้าปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์และก็หยุดยิงกับอิสราเอลคือที่ผ่านมาลงนามหยุดยิงแต่อิสราเอลไม่เคยหยุดยิงเลยตั้งแต่วันแรกมีแต่รัฐบาลเลบานอนหยุดยิงแล้วก็สั่งให้ฮิซบุลเลาะห์หยุดยิงผลก็คือยึดไปเรื่อยๆตอนนี้ยึด ห้า เทือกเขาเนินเขานะคะ แต่ยังไม่เต็มรูปแบบเพราะว่ายังโดนฮิซบุลเลาะห์ต่อต้าน ต่อต้านเงียบๆโดยไม่เปิดเผย ไม่ได้โฉงฉาง เรียกว่าจะปักหมุดยึด จะปักรั้ว โดนเผาโดนทุบ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ สหรัฐเลยมากดดันช่วยอิสราเอล ให้ปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์ รัฐบาลเลบานอนตอบรับทันที และนี่ก็คือฤทธิเดชของรัฐบาลที่พร้อมจะยอมจำนนกับสหรัฐและอิสราเอล การกำหนดจะส่งกองทัพของเลบานอน กองทัพส่วนกลางนะคะ ลงไปควบคุมภาคใต้ ดูเผินๆก็เหมือนจะต่อต้านอิสราเอล ซึ่งไม่จริง ตลอด แปด เดือนมานี้ อิสราเอลย่ำยีประชาชน ถล่มเบรุต ถล่มภาคใต้ รัฐบาลได้แต่โวยวาย แม้กระทั่งกองกำลังสันติภาพของ ยู เอ็น ก็ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายต้องถอนไป ออกไปก็ถอยให้อิสราเอลยึด ถอยให้อิสราเอลโจมตีคนเลบานอนตามสบาย จนถึงวันนี้นับศพไม่ถ้วนนะคะ นอกจากนี้สถานการณ์ในเลบานอนสอกเขาจะเกิดการปะทะกันเอง ระหว่าง ผู้สนับสนุนฮิซบุลเลาะห์ซึ่งเป็นพรรคการเมืองด้วย มีเสียงข้างมากในการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งล่าสุด แต่ในสส รัฐสภา ผลฤทธิ์ของการเลือกตั้งที่กลุ่มโปรตะวันตกได้เป็นแกนนำ อันนั้นยากค่ะ เวลาออกมาเป็นกฎหมาย ถ้ายังต้านกันก็รบกันเองนั่นแหละ องค์กรอำนาจรัฐตั้งแต่รัฐบาลและประธานสภาเป็นพวกโปรอเมริกาชัดเจนแล้ว ซึ่งก็หมายความว่าต้องการสยบอำนาจต่อสหรัฐและอิสราเอลชัดเจน หลังออกมติปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์ เนทันยาฮูก็ออกมาชื่นชม ชมเชยรัฐบาลเลบานอนทันที และตัวแทนสหรัฐในเลบานอนก็ประกาศจะผลักดันให้การปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์เร็วขึ้นก่อนสิ้นปีนี้ด้วย ดูแววแล้ว ความแตกแยกร้าวฉานระหว่างกลุ่มนิยมตะวันตกกับกลุ่มไม่ยอมเป็นทาสสหรัฐอิสราเอล มันสูสีกันซะด้วยค่ะ รัฐบาลจัดทำโพลพบว่าคนนิยมฮิซบุลเลาะห์ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ของเดือนที่แล้วนะคะ ต่อต้านสหรัฐอิสราเอลแทรกแซง ที่เหลือ มีไม่แน่ใจเฉยๆกับสนับสนุนฟื้นฟู สัมพันธ์กับสหรัฐและอิสราเอล นั่นคือไม่ชอบฮิซบุลเลาะห์ ไม่เอาฮิซบุลเลาะห์ ตัวเลขนี้ ทำให้สายโปรอเมริกาเดินหน้าลงมติปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์ได้ ไม่ว่าจะทำตามข้อเรียกร้องของสหรัฐหรือไม่ เลบานอนก็จะไม่สงบสุขอีกต่อไป ถ้าทำตามอิสราเอลก็จะเข้ามาควบคุมยึดพื้นที่สังหารฝ่ายต่อต้านตามอำเภอใจ อ้างกฎหมายปลดอาวุธนี่แหละ ถ้าไม่ทำตามก็จะรบกันเอง เป็นสงครามกลางเมืองแน่นอน ผลทั้งสองอย่าง เข้าทางสหรัฐหมด เพราะสหรัฐต้องการให้เลบานอนอ่อนแอ แต่เรื่องนี้คนเลบานอนเลือกเอง ก็ต้องรับผลเองค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
ผนึกกำลังเดือด ฮามาสบดขยี้หน่วยรบพิเศษอิสราเอล เยเมน สาดไฮเปอร์โซนิกถล่มฐานเทลอาวีฟ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash Big War ขณะที่อิสราเอลยืนยัน บุกยึดกาซาต่อไปไม่สนใจคำคัดค้านทั้งในประเทศและต่างประเทศ แนวรบต้านอิสราเอลก็ระอุเดือดค่ะฮามาสเปิดฉากจู่โจมขั้นเด็ดขาด กระหน่ำบดขยี้หน่วยรบพิเศษของอิสราเอลจนพังยับเยิน ขณะเดียวกันเยเมนส่งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกทะลวงฐานทัพในเทลอาวีฟอย่างแม่นยำสะเทือนแนวป้องกันศัตรูทั่วภูมิภาค กลุ่มฮามาสประกาศนะคะ ปฏิบัติการบั่นทอนกำลัง ไอ โอ เอฟ ขั้นโหด เขาใช้บอกว่าสงครามจะยืดเยื้อแค่ไหน ต่อไปนี้จะเป็นกลยุทธ์บั่นทอนกำลัง อาจจะมีทั้งปะทะ หรืออาจจะมีลอบยิง ยังคงอยู่ในยุทธวิธีสงครามกองโจร เขาเผยแพร่เหตุการณ์ซุ่มโจมตีกองกำลังอิสราเอลอย่างรุนแรงที่เบตฮานุนฉนวนกาซา เขากล่าวว่ากลุ่มนักรบได้เล็งเป้าหมายไปที่ฐาน ไอ ดี เอฟ ในพื้นที่เกษตรกรรมล่อลวงฐาน ไอ ดี เอฟ ให้เข้ามาสู่กับดักระเบิด ทำให้ทหารเสียชีวิตที่เดียว ห้า นาย บาดเจ็บกว่า ยี่สิบ นาย ส่งสัญญาณอิสราเอลยิ่งโหดกับชาวปาเลสไตน์ กลุ่มต่อต้านก็จะโหดกลับไม่โกง การยกระดับในการเผชิญหน้านี่รุนแรงโหดเหี้ยมมากขึ้นทั้งสองฝั่งนะคะ ขณะที่วิกฤตเงียบในกองทัพอิสราเอลกำลังผุดให้เห็นอย่างปิดไม่มิด กองพลฮัชโมนาอิมของอิสราเอลต้องยุบส่วนหนึ่งของสายบังคับบัญชา ทั้งทั้งที่ถูกสั่งให้ส่งกำลังเข้ายึดกาซาซิตี้ สื่ออิสราเอลช่อง สิบห้า ของอิสราเอลเองออกมารายงานนะคะ บอกว่ากองพลฮัชโมนาอิมตัดสินใจ ยุบหน่วยบังคับบัญชาบางส่วนเพราะขาดแคลนกำลังพลใหม่ประกาศไปแล้วขอรับสมัคร หกหมื่น ไม่ยอมบอกว่ารับได้เท่าไหร่แต่ผลคือนี่แหละค่ะกองพลฮัชโมนาอิมทหารราบชื่อดังนะคะต้องตัดหน่วยบังคับบัญชาบางหน่วยตัดกี่หน่วยไม่ได้บอกเพราะไม่พอกำลังพลไม่พอ นี่คือสภาพในกาซานะคะ ศึกกาซาซิตี้ไม่ง่ายเหมือนที่เนทันยาฮูคาดหวังหรอกขณะเดียวกันการเคลื่อนไหวของเยเมนสอดประสานหนุนช่วยพันธมิตรอย่างต่อเนื่องเลยยาฟประสบความสำเร็จในการโจมตีล่าสุดต่อท่าอากาศยานเบนกุเรียนและฐานทัพอากาศชานเมืองเทลอาวีฟที่ถูกยึดครอง เขาใช้อะไรใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกปาเลสไตน์สองสาดใส่จุดเป้าหมายหนุนการต่อสู้พันธมิตรต่อต้านในกาซาตอบโต้การปิดล้อมของอิสราเอลอย่างโหดร้ายโฆษกกองทัพเยเมนคนเดิมตัวตึงหนุ่มหมวกแดงนะคะ พลจัตวายายาสรีแถลงว่าปฏิบัติการครั้งนี้ประสบความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายเพื่อระงับกิจกรรมสนามบินของอิสราเอลคว่ำบาตรการจราจรทางอากาศและส่งผู้ยึดครองไซออนหลายล้านคนไปยังศูนย์พักพิงเหมือนเดิมให้ประสาทกินซะงั้นแหละ ตอบสนองโดยตรงต่อการปิดล้อมเพื่ออดอาหารการรุกรานของอิสราเอลอย่างต่อเนื่องในฉนวนกาซาพร้อมทั้งตอบรับคำประกาศของสหประชาชาติแถลงแล้วนะคะยอมรับล่าสุดว่าวิกฤตด้านมนุษยธรรมใช้การอดอาหารเป็นอาวุธของอิสราเอลเกิดขึ้นในกาซาณเวลานี้ผิดกฎหมายไร้ศีลธรรมมีอเมริกาประเทศเดียวค่ะยังคงคัดค้านอยู่แต่สิบสี่ประเทศในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเห็นพ้องต้องกันเยเมนยังยืนหยัดร่วมต่อต้านสหรัฐและอิสราเอลไม่เปลี่ยนแปลงนะคะแม้จะถูกโจมตีกลับจากอิสราเอลที่ซานาเมื่อไม่กี่วันก่อนครั้งนั้นทำให้พลเรือนชาวเยเมนเสียชีวิตหกรายบาดเจ็บหกสิบแปดคน สู้ไม่ถอยค่ะครั้งนี้สหประชาชาติออกแถลงการชี้ว่าอิสราเอลต้องรับผิดชอบการโจมตีโรงพยาบาลนัสเซอร์ในฉนวนกาซาถึงสองครั้งทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสอง รายนักข่าวเสียชีวิต ห้า รายอย่างจงใจต้องมีการสอบสวนเอาผิดแต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ กองทหาร ไอ โอ เอฟ ของอิสราเอลโจมตีโรงพยาบาลทำมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนทั่วกาซาแต่ทุกครั้งอิสราเอลอ้างว่าฮามาสหลบซ่อนที่นั่นบ้างละฮามาสขุดอุโมงค์อยู่ใต้ดินโรงพยาบาลมั่งละ และ ยู เอ็น ก็รูดซิปปากผ่านมาเกือบสองปีเพิ่งจะเอ่ยปากว่าจะต้องสอบสวนมันก็เลยไม่มีน้ำหนักอะไรกับอิสราเอลสักนิดขณะที่สหรัฐยังคงกางปีกปกป้องอิสราเอลทุกเวทีเปิดหน้ากากสันติภาพจอมปลอมของทรัมป์อย่างชัดเจนภาษาที่อิสราเอลยอมรับดังที่กลุ่มพันธมิตรต่อต้านพูดก็คือพวกนี้รู้จักแต่ภาษาทางทหารก็ต้องจัดให้หนักสมที่อยากจะพูดสมที่อยากจะต้องการเช่นนี้แนวรบกาซานองเลือดทุกวันทั้งฝั่งปาเลสไตน์และทหารอิสราเอล
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม